สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Go Around นะครับ เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com นะครับ GOLDAROUND นะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ 19 มกราคมแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ทองคำก็วิ่งอยู่ในกรอบประมาณ 30 ดอลลาร์นะครับ ก่อนจะปิดปรับตัวลดลง 4 ดอลลาร์ก็เป็นการปิดปรับตัวลดลง 3 วันติดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เยอะนะครับ 3 วันก็แค่ 15 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ โดยราคาทองคำเองในช่วงต้นนะครับ ก็ร่วงลงแตะประมาณ 1,896 ดอลลาร์นะครับ หลังจากที่ BOJ มีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ลบ 0.1% เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไม่มีนโยบายอื่นเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นราคาทองคำก็ได้ดิดตัวในช่วงค่ำๆนะครับ ช่วงตลาดของสหรัฐโดยได้แรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะครับ ทั้งดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ของสหรัฐนะครับ ที่ออกมาต่ำกว่าคาดที่ลบ 0.1% นะครับ ตัวเลขจริงอยู่ที่ลบ 0.5% ส่วนตัวเลขครั้งก่อนก็อยู่ที่ 0.3% นะครับ ขณะที่ยอดค้าปลีกเดือนธันวาคมของสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่คาดเช่นกันนะครับ ตัวเลขจริงอยู่ที่ลบ 1.1% ขณะที่ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ลบ 0.8% แล้วก็ตัวเลขเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ลบ 0.6% นะครับ ทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะมีโอกาสหยุดขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ประมาณการกันไว้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ในช่วงท้ายตลาดราคาทองคำก็ได้ร่วงลงกลับมาปิดตลาดแถว 1,904 ดอลลาร์นะครับ มาจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดทั้งนายเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นายแพทริกฮาร์เกอร์นะครับประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย แล้วก็นางลอเรตตาเมเตอร์นะครับประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ที่ต่างออกมาเน้นย้ำว่าเฟดยังคงต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหลายครั้งในปีนี้นะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่า 5% แน่นอน เพื่อฉุดตัวเลขเงินเฟ้อให้กลับสู่เป้าหมายนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ หลายคนเฝ้าจับตาว่าจะเป็นแรงหนุนทองคำหรือเปล่านะครับ ก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับที่ทุกคนก็ให้ความสนใจเช่นกันก็คือเรื่องความเสี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ของสหรัฐที่หนี้กำลังจะชนเพดาน 31.4 ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ซึ่งชายนิ่งโกมองว่าหากจะมองย้อนไปดูในอดีตดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ผ่านมาสหรัฐจะรอดพ้นจากการผิดนัดชำระหนี้ได้ในที่สุดนะครับ แต่กว่าจะผ่านพ้นสภาก็ย่อมเกิดมีการเสียงแตกกันนะครับ มีการไม่ลงรอยกัน แล้วก็พยายามต่อรองในเรื่องต่างๆ เรียกว่าก็เป็นเกมการเมืองนะครับ แต่ปัจจัยเหล่านี้เองก็สะท้อนมาในรูปของความกังวลที่ให้ผลเชิงบวกต่อราคาทองคำอยู่นะครับ ทั้งนี้หากว่าราคาทองคำจะมีการปรับฐานจากปัจจัยทางเทคนิค ประเด็นนี้ก็จะเข้ามาหนุนให้เกิดแรงซื้อเมื่อราคาย่อตัวนะครับ จึงทำให้ราคาทองคำไม่หลุดกรอบง่ายๆ แต่หากราคาทองคำจะเกิดการ break up จากปัจจัยทางเทคนิคเช่นกัน เรื่องของเพดานหนี้ก็จะช่วยทำให้ราคาทองคำไปได้ต่อนะครับ จนกว่าจะเห็นความคลี่คลายของสถานการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ดีชายนิ่งโก มองปัจจัยทางเทคนิคขณะนี้ว่าเริ่มเห็นความเสี่ยงของการพักฐานนะครับแต่ก็ยังมีปัจจัยเรื่องข่าวมาสนับสนุนในเชิงบวกอยู่นะครับดังนั้นการเข้าซื้อทองคำในช่วงนี้จึงมีความเสี่ยงสูงและก็เป็นการลงทุนช่วงสั้นตามข่าวเท่านั้นนะครับโดยเน้นการลงทุนภายในกรอบเดิมก็คือ 1,890 ถึง 1,930 ดอลลาร์นะครับไปดูราคาทองคำไทยกันเมื่อวานนี้ก็มีการปรับขึ้นลง4ครั้งนะครับราคาสุดท้ายแล้วก็ลดลงไป100บาทโดยเมื่อวานนี้ทางสมาคมค้าทองคำได้ปรับราคาขึ้นลงก็4ครั้งอย่างที่บอกไปนะครับสุดท้ายแล้วราคาปิดตลาดที่ราคาขายออกอยู่ที่ 29,800 บาทขณะนี้ราคารับซื้อก็อยู่ที่
29,700 บาท
นะครับมาดูประเด็นที่น่าติดตามกันในวันนี้การคืนนี้สหรัฐจะรายงานตัวเลขดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตนะครับของเฟดฟิลาเดลเฟียประจำเดือนมกราคมนะครับก็คาดว่าจะออกมาย่ำแย่ไม่ต่างจากตัวเลขของทางเฟดนิวยอร์กนะครับขณะที่ยอดตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คาดว่าจะอยู่ในระดับต่ำกว่านะครับค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกหลายๆปัจจัยนะครับที่ยังคงต้องติดตามราคาทองคำในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ สุดท้ายต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงจำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดรวมถึงบริษัท GCAP Gold จำกัดนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปใช้บริการกันได้มี สินค้าทองคำให้เลือกใช้บริการกันหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งเรื่องของการลงทุนทองคำออนไลน์รวมถึงเรื่องของทองรูปพรรณด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงบ่ายๆเย็นๆเราก็ยังคงมีอีกหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันยังไงก็ฝากติดตามถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางต่างๆของทาง Go Around ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ